สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ ทักทายกันช่วงนี้อากาศเย็นลงบรรยากาศกำลังดี วันนี้เซลอ้อจะพามาดูผานสับหมกนะคะ มี ชาวไร่อ้อยคุณลูกค้าหลายท่านเลยสอบถามอยากได้ใกล้ถึงฤดูกาลสับกลบแล้ว หน้าร้านตอนนี้นะคะ ที่สมบูรณ์แทรกเตอร์ของเราโดยเซลอ้อมีจำหน่ายผานสับหมกครบทุกยี่ห้อเลยค่ะ มีของจริงให้ชมเผื่อลูกค้าอยากจะมาดูเพื่อเปรียบเทียบแต่ละยี่ห้อ สีน้ำเงินนี้จะเป็นไคเฮงหลีนะคะ 6 ใบ จะเป็นขากระทู้ปกติแล้วก็ขาสูงเป็น 2 รุ่นค่ะ ตัวนี้ 6 จานใส่ตั้งแต่แนะนำเป็น 100 แรงขึ้นไปค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นโครงสีส้มๆที่ลูกค้าเห็นจะเป็นรุ่น 4 ใบ ใส่ 70 แรงไปจนถึง M95 M98 ค่ะ ถ้าเป็นไคเฮงหลีก็เหมือนเดิมเขาก็จะมีให้เลือกรุ่นขากระทู้ธรรมดาแล้วก็รุ่นขาสูง แวะเข้ามาชมก่อนได้นะคะ เซลอ้อยินดีแนะนำบริการ ทั้งเรามีหลากหลายยี่ห้อให้ท่านเลือกนะคะ ทั้งแบรนด์หลักแบรนด์รองเริ่มต้นที่ 40,000 บาทผานสับหมก